Magnolia's Diary สมุดบันทึกของ Magnolia ความทรงจำส่วนตัว เคยมีกันบ้างไหมคะ เวลาที่เราเห็นของบางอย่าง ภาพเก่าๆ สถานที่บางแห่ง หรือเหตุการณ์ในอดีต ที่เห็นทีไรก็เรียกความทรงจำดีๆ ที่ยังรู้สึกกระทบใจคืนมาเสมอ โดยเฉพาะความทรงจำที่เกี่ยวข้องกับคนที่มอบให้ คนที่อยู่ในเหตุการณ์ หรือคนที่ทำให้เกิดภาพเหล่านั้น บางครั้งเราอาจจะยิ้ม หัวเราะ หรือน้ำตารื้นอยู่คนเดียว แต่คนที่เกี่ยวข้องนั้นๆกลับลืมไปหมดแล้ว ว่าเคยเกิดอะไรขึ้นร่วมกัน แมกโนเลียเองก็มีเช่นกันค่ะ และเคยถามคนร่วมเหตุการณ์ว่าจำได้ไหม พอเขาตอบว่าจำไม่ได้ ต่อให้เราทบทวนเหตุการณ์ หรือรื้อฟื้นความทรงจำ เขาก็จำไม่ได้อยู่ดีค่ะ นั่นหมายถึง memory สมองของเขาไม่ได้มีเรื่องเหล่านี้อยู่ในนั้นแล้ว อาจไม่ตั้งใจจะลบ แต่ถูกแทนที่ด้วยเรื่องที่น่าจดจำมากกว่า และไม่เสียเวลาที่จะเรียกคืนมา หากมีความทรงจำร่วมกัน มันจะกลายเป็นเรื่องราวดีๆ แต่หากมีแค่ความทรงจำส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่ง ก็ไม่ต้องเสียใจที่เขาจำไม่ได้นะคะ เพราะไม่ใช่ทุกคนจะประทับใจเรื่องเดียวกับเรา หลายๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นสิ่งของภาพจำ คำพูดใดๆของแมกโนเลียเอง แม้ในฐานะเจ้าของประโยค หรือการกระทำ ถึงจะเป็นสิ่งดีๆก็จำไม่ได้ค่ะ คนที่จำได้กลับเป็นผู้ที่ได้รับมากกว่า ไม่มีใครผิดหรือถูกที่จำหรือลืม แต่ละคน แต่ละวัน มีเรื่องให้คิดให้รู้สึกมากมาย ความทรงจำมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับระยะเวลา อายุ หรือความใส่ใจเท่านั้นนะคะ แต่มันอยู่ที่ความสำคัญต่อใจในเรื่องราวนั้นด้วย เชื่อว่าทุกคนน่าจะมีความทรงจำส่วนตัวที่เอาไว้นึกถึงเพียงลำพังค่ะ